สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ชาว YouTube ซองปูหนึ่ง Superชรานะครับ แล้วก็ชาวโซเชียลทุกๆคนนะครับ น้องน้องใหม่ แต่หน้าตาชอบกลอายุหลายหน่อย มื้อนี้มาเปิดกล้องตรงที่กำลังรดน้ำผักนะครับ ผักกาดหินพี่น้องผักกาดหิน นะครับผักกาดหินกินกับลาบกับก้อยกับน้ำแจ่วปลาร้าบองแซ่บจังนะครับ แต่ว่าที่เหนือกว่านั้นที่มาเปิดตรงนี้ก็คือ ผมเอาไปให้ปลูกไว้นี้ ให้ลูกน้อยกินพร้อมนะครับ ที่มีแปลงพริกพร้อมครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งเด้อ นี่พี่น้องป้องปายนะครับกำลังรดน้ำพริกอยู่ เด้อแล้วก็พุ้นละเดี๋ยวผมอีไป หาลูกนะครับไปคุยกับลูก ไว้จากหน้อยเด้อพี่น้องเด้อผมอาจจะไว้จากหน่อย ปึ๊บโอ่งลูกบักไงนะครับบ่ได้ใส่น้ำ พุ้นละที่ไปหาลูกแล้วบัดทีเนี่ยนะ มาหาลูกกันเด้อ มาหาเด็กน้อยกันว่ายังไงเด็กๆนะนะพอเปิดประตูครับเดี๋ยวนี้เขาเริ่มเขาเริ่มซ่าแล้วนะครับเริ่ม เปิดประตูนี้เริ่มซ่าละ วิ่งกันลืมล่ำลืมล่ำ นะครับ มื้อเช้านี้นะพี่เช้านี้ มื้อเช้านี้แท้ เข้าขั้นแต่เช้านะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ บุญชูนะครับ บุญชูห้องออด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 อยู่เนี่ยนะครับ เนาะพี่น้องเนาะ กะ เมื่อวานนี้ไป พูนละกรุงเทพกรุงไทยพูนละนะครับ ไปเขาเอิ้นตรงนั้นว่า คูบอนนะครับ วัดคูบอนถนนคูบอน คูบอนที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ไปเหตุงานเหตุการณ์พุ่นมา นั่งรถไปพี่น้องเอ้ยนะครับ นั่งรถไปใส่เกียร์สิบแปดเลยนะ ความเร็วนี่แปดแสน <laughs> โอ้ยนั่งรถไปไกลเป็นหลายร้อยกิโลนะครับ นั่งรถประมาณ อ่า เกือบเกือบสิบชั่วโมงนะครับ รวมแล้วทั้งไปทั้งกลับเนาะ แต่ว่าพอ สิบชั่วโมงกว่าพุ่นนะว่านะ แต่ว่าไปเฮ็ดงานประมาณจาก ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ แล้วละเฮ็ดงานถวาย พ่อปู่ศรีสุทโธนะครับ ถวายองค์พญานาคพ่อปู่ศรีสุทโธ คอยติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังจิตกำลังใจนะครับ เห็นผู้หนึ่งซุปเปอร์ชลานะครับ ไปแวบๆทางใดนะครับ กะ แวะทักทายกันโบกไม้โบกมือได้ว่าเว้าเว้าบรรณตัวเองเป็นดารานะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ นี่มื้อนี้นะครับ ลูกสาวมาอยู่ข้างที่ข้างนี่เต็มนะ สาว สมพรสมพิษสมจิตสมใจ สมแจ๋วพูนสมใจอยู่พูนสมใจกับสมแจ๋ว โอ้สมใจอยู่ใต้ห้านนอนพุ้นนะครับ อันนี้บุญชูบุญชูมื้อเช้านี่ขั้นแล้ว เช้านี่ขั้นแล้วแล้วก็ซ่าแล้วนะลองลองดิมา นะ <laughs> ออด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  ว้าเริ่มรอไล่แล้วนะครับ หางกองเริ่มมีออกมาแล้วนะครับ ถ้าหางกองออกมาแล้วก็สร้อยออกมาครบ เดี๋ยวผมอีสูไปเบิ้งให้เบิ้งมอมอเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งมอมอค่อยเห็น นั่นเห็นปะ เห็นเห็นสร้อยคอเขา เห็นสร้อยคอเขาแล้วก็เห็นสร้อยตรงข้างเอวนะงามเลยนะครับ พี่น้อง งามแล้วก็รอขึ้นนะครับ รอขึ้น เขาคงรู้จักว่า เอ๊ะ ไอ้มนุษย์นี่อะไรนักหนาเนี่ย มาตามถ่ายคนจะกินจะนอน ยังมาตามถ่ายตามนั่นอยู่ นะครับ ถ้าเขาว่าได้เขาคงอีว่าสนั้นเดี๋ยวบสนั้นก็คงพ่อไปไหนมาว่าเมื่อวานเนี่ยไม่เห็นไม่ได้มาคุยด้วยแต่ผมคิดนั้นนะ เขาก็เดาไปนะครับ <laughs> เดาไปตามภาษาผู้เฒ่านี่ละ เดาไป แต่ถ้าเขาคิดได้เว้าได้ก็ดีเนาะ ว่าดีตื่นมาสักมาก็สวัสดีครับกันก็ดี พี่น้องเนาะ มื้อนี้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องนะครับ มื้ออื่นผมมีมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ อัปเดตความเจริญเติบโตของเขานะครับ ความเจริญเติบโต นะว่าเขาอีรูปร่างหน้าตาเป็นสะใดนะครับ เปลี่ยนไปได้ปานใดนะครับ อัปเดตทุกมื้อนะครับ เอามาเบิ่งเขาเติบเจริญเติบโตไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สวัสดีเด้อพี่น้องที่เคารพสวัสดีครับ